สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับอ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตัดหญ้าและการเตรียมตัวนะครับของ ญี่ปุ่นนะครับที่เขาทำอย่างถูกต้องว่าเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้ เอาไว้สำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มหัดตัดนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูชุดแต่งกายก่อนนะครับแต่งกายนี่เต็มยศเลยนะครับอือหือมีลูกนกหวีดด้วยเห็นไหมฮะ มีเอ่อหมวกมีหูฟังมีสนับหน้าแข้งนะครับรองเท้าบูทนะครับต้องแต่งกายให้ ให้มิดชิดแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี อุปกรณ์ป้องกันนะครับแล้วก็ห้ามดื่ม ของมึนเมานะครับ นะครับ ก่อนตัดหญ้านะก็ตรวจเช็คใบมีดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้หงายขึ้นฟ้าแบบนี้เห็นไหมครับ ให้หงายขึ้นแบบนี้นะครับเวลาท่านจะตรวจเช็คใบมีดนะครับไม่ว่าจะเป็นถัง บนถังล่างนะครับ ใบมีดแตกก็ห้ามใช้นะครับนี่ห้ามใช้ ครับค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับตรวจเช็คก่อนนะครับ อันนี้ก็ลองหมุนดู หมุนดูไหว้ครูนานนิดนึงนะครับอาจจะไหว้ครูนานนิดนึงนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขาจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ก็กว่าจะตัดได้นะครับครึ่งวันแล้วครับผม แต่เพื่อความปลอดภัยนะฮะเนี่ยตรวจเช็คหลายขั้นตอนนะฮะ นี่ก็เอาของ เอ่อ ตัวห่อใบมีด นะครับมันจะมีของใหม่นะครับ พลิกเอียงซ้ายเอียงขวาดูนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของสายสะพายนะครับสายสะพายการปรับ balance นะครับนี่มันต้องเป็นท่านี้นะครับคือใบมีดมันจะต้องแบบ ดิ่งลงไปข้างล่างนะครับ นะครับไอ้ตรงนี้ต้องต้องดูสักนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้เมื่อยต่อการตัดนะครับสายสะพายก็ต้องกระชับนะครับกระชับนี่ นะครับนี่ในแบบแบบเรามิสเตอร์โชอิชิโร่นะครับนี่ลักษณะของการจับแฮนด์นะครับจับที่ถูกต้องก็คือจับแบบกำเต็มมือเลยนะครับ การจับที่ถูกต้องนะครับ ก็ไปปรับใช้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มตัดเพิ่งเริ่มเล่นเพิ่งเริ่มรู้จักเครื่องตัดหญ้านะฮะ นะครับในการเติมน้ำมันนะครับ การผสมนะครับต้องขอขอบคุณคลิปจาก คิรุสึจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ นี่เขาก็จะให้การเตรียมพร้อมก่อนเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะตัดนะครับไหว้ครูนั่นแหละครับ อาจจะนานนิดนึงแต่เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง นะครับนี่คือการเก็บเศษขวดแก้วก่อน เศษ ต่างๆครับนี่อย่างนี้ไม่ไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย มันเห็นไหมพอมีดโดนปุ๊บมันกระเด็นเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ท่านจะตัดเนี่ยท่านต้องเคลียร์ก่อนนะครับ ต้องเคลียร์ก่อนต้องไปตรวจสอบก่อนตัดนะครับไม่ใช่หลับหูหลับตาตัดเลยนะพี่อันตรายนะครับ ใจเย็นๆนะครับผมนะครับต้องไล่เก็บเศษอะไรพวกนี้ก่อนบางทีมันมาเจอขวดเจออะไรอย่างเงี้ยมันจะแตกใส่เราได้นะครับ ข้อควรระวังนะครับที่ต้องทำนะครับจากก่อนสตาร์ทก็ดูรอบๆก่อนอ่าตรงนี้เขาก็จะบอกว่าให้มองดูรอบๆนะครับ คือเพื่อไม่ให้ บุคคลอื่นอยู่ใกล้เราเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ อันตรายนะครับใบมีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ห่าง จากคนอื่นสิบห้าเมตรเห็นไหมระยะการตัดถ้าเกิดว่าเราตัดเป็นทีมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ห่างกันสักสิบห้าเมตรทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการ จะเรียกเพื่อนนะครับทำไมต้องมีนกหวีดนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะว่าญี่ปุ่นเขามีนกหวีดไว้เพื่อ เรียกกันนั่นเองนะครับนี่ มาแล้วครับโชอิชิโร่เป่าครับปี๊ดครับหมดเวลาครับ หมดเวลาครับกินข้าวตอนครับ
Wow.
นี่นะฮะเห็นไหม ถ้าเราตะโกนเรียกมันไม่ได้ยินเพราะว่า หนึ่งเสียงเครื่องแล้วก็อีกอย่างบางครั้งใส่หูฟังด้วยอะไรเงี้ยครับตัวลดเสียงอะครับ จึงทำให้ ไม่ได้ยินนะครับไปเรียกอย่างนี้นี่อันตรายนะครับเป็นข้อห้ามเห็นไหมครับผิดนะครับ ห้ามเรียกกันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นจังหวะการก้าวนะครับสเต็ปนะฮะก้าวชิดก้าวชิดนะฮะ นะฮะ นี่เป็นไงฮะสเต็ปการตัดของ มิสเตอร์เคียวอิโงะผมนะฮะเป็นไงฮะ ก้าวชิดก้าวนะฮะ แม่ นี่นี่ ตัดเสร็จนี่เป็นครูสอนเต้นบัลเล่ต์ได้เลยนะครับผม นะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับศึกษาไปด้วยเรื่อยๆนะครับ สำหรับ ท่านที่เพิ่งหัดเล่นเครื่องตัดหญ้าใบมีดประเภทวงเดือนแบบเนี้ย มันจะค่อนข้างที่จะปลอดภัยเห็นไหมครับเขาก็จะบอกระยะการตัดว่าควรจะเอาส่วนไหนของใบมีดเข้าไปตัดหญ้านะครับก็จะบอกให้หมดนะครับแหม มาเต้นยองยองยองไงนะครับ และที่สำคัญเห็นไหมครับ การกระแทกต้นไม้หรือว่าเอาไปตัดต้นไม้มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำนะครับ ต้องระวังนะครับตรงนี้นะครับมันสะบัดได้นะครับ เห็นไหมครับนี่ถ้ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนี่เมียอยู่ใกล้ๆนี่เสียดวางคิ้วเมียเลยนะฮะ ตรงนี้ต้องระวังเป็นอย่างสูงเร็วเลยนะฮะ นี่เมียคิดว่าเราจะฆ่าเมียเลยนะฮะนี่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 ฮะ โอ้โห ไม่ได้นะครับนี่ถ้าเกิดใบมีดไม่ดีเนี่ยหรือขันไม่แน่นเนี่ยบันเทิงเลยนะฮะ ต้องระวังเป็นอย่างสูงนะครับ ตรงนี้ อันตรายมากๆเลยนะครับ แล้วระยะการเหวี่ยงเยอะเกินไปก็ไม่ดีอีกนะครับ สูงเงยอย่างนี้ก็ไม่ดีอีกบู๊อย่างนี้ก็ไม่ได้อีกนะครับเป็นเรื่องที่ผิดวิธีนะครับ นะครับ อ่าต้องดูนะ วิธีการตัดที่ถูกต้องที่แบบไหนไม่ควรทำนะครับนะครับระยะการตัดที่ดีก็ควรจะมีแค่นี้นะครับ ระยะการเหวี่ยงนะครับไม่ต้องไปเหวี่ยงเยอะจนแบบ จะหมุนรอบตัวเองนะครับ นะฮะ เต้นระบำไปด้วยนะครับก้าวชิดก้าวครับ มันจะปลอดภัยแล้วมันจะสนุกกับการตัดครับ เนี่ยฮะ ตอนยอนตาตอนยอนนะฮะเนี่ยฮะ ตาตอนยอนอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> นะครับอ่านี่กรณีที่หญ้าพันหัวเกียร์ นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัดไปรกๆเนี่ยนี่มันกวาดไม่ทันเห็นไหมครับมันก็จะพันหัวเกียร์ ปลดครับ ปลดเร็วกึบกับครับอันตรายครับต้องดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับคุณผู้ชม อย่างนี้ห้ามนะครับ นิ้วขาดได้นะครับผมโรงพยาบาลอยู่ไกลสวนนะครับ ผมจะบอกให้ดับเครื่องก่อนครับ ดับให้มันเรียบร้อยครับค่อยเอาออกครับ ในกรณีที่หญ้าพันหัวเกียร์นะครับ มันจะมีอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับหญ้ากันหญ้าพันหัวเกียร์ก็ช่วยได้นะครับ นี่ก็จะเป็น อุปกรณ์การตัด นะครับ ก็จะเป็นใบวงเดือนนะครับเป็น จานเอ็นแล้วก็กระปุกเอ็นนะครับ นี่ที่ญี่ปุ่น อันนี้เป็นลักษณะของเอ็นนะครับ เอ็นนี่ก็จะปลอดภัยกว่า กว่าใบมีดทั้งหมดทั้งมวลนะครับแต่ว่าความคมก็จะสู้เรื่องของใบมีดไม่ได้นะครับ เอ็นก็จะได้เปรียบเอ็นเนี่ยจริงๆอ่ะหญ้าเนี่ยกระเด็นเยอะนะแต่ว่าหิน หรือว่าวัตถุหนักเช่นเราไปเจอขวดเจออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยกระเด็นนะครับ นี่ก็คือหน้ากากนะครับหน้ากากที่ ใส่สำหรับท่านที่ใช้เอ็นนะต้องมีนะฮะ ที่เป็นร้อยไร่มันไม่ไปหรอกครับมันเล็งแต่ตาเรานี่แหละครับ มันตัวเศษหญ้ากระเด็นเยอะมากนะถ้าใช้เอ็นนะแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าตัวอื่นมันไม่ค่อยเป็นไรนี่ใช้ เอ็น twist เห็นไหมฮะญี่ปุ่นจะนิยมมากนะครับ เอ็น twist แบบนี้ครับเพราะว่ามันจะลด แรงเสียดทาน ของลมนะครับแล้วก็ ทำให้หัวเกียร์ลื่นขึ้นนะครับประหยัดน้ำมันได้นะครับ เอ็น twist แต่ว่าความคมมันจะน้อยนะครับ แต่เขาเน้นประหยัดน้ำมันนะครับอ่าก็ศึกษาคู่มือก่อนการใช้งานนั่นเองนะครับ ภาพสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้น และ หวังว่าท่านจะใช้เครื่องตัดหญ้า ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับอย่างที่ถูกหลักและไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวเราและคนรอบข้างนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ